ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊มีเมนูพื้นบ้านมาแนะนำ บางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินเมนูนี้มาก่อน แต่เจ๊ขอรับประกันเลยว่าแซ่บถูกใจกันแน่ๆ เจ๊ขอเสนอเมนูไก่หลงดง เพราะงั้นก็อย่ารอช้าไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า แม่อีเจเนี่ยก็เริ่มจากการหั่นตะไคร้แล้วก็หั่นข่าค่ะ เป็นชิ้นขนาดพอดีคำกันเลย แล้วก็ฉีกใบมะกรูดออกจากก้าน จากนั้นก็ซอยให้ใบมะกรูดเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆ ซอยตะไคร้และข่าแก่เป็นชิ้นเล็กๆนะ เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ ต่อมานำไก่บ้านตัวใหญ่ๆมาหนึ่งตัว แล้วก็มาหั่นให้เป็นหลายๆส่วน แล้วมาต่อกันที่การตำเครื่องแกงกันเลยจ้ะ เอาพริกแห้งใส่ครก หลังจากนั้นเนี่ยก็โขลกกันให้ละเอียด แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ได้ซอยเตรียมไว้ลงไปกันเลยจ้า ตำกันเลยนะ ตำตำตำพอให้ละเอียดได้ที่เนี่ยก็ใส่กระเทียมและหอมแดงหั่นลงไป แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกรอบ จากนั้นเนี่ยก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ตำตำตำเอาสากเนี่ยบี้บี้บี้จนเข้ากันกับพริกแกง จากนั้นก็ใส่พริกสดลงไปอีกถ้วยนะ แล้วก็ตำหยาบๆให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ตักมาพักไว้เลยจ้า แค่นี้ก็ได้พริกแกงแบบแซ่บๆกันแล้ว มาเข้าขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่า แม่อีเจเนี่ยก็ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราได้ตำลงไปเลย จากนั้นเนี่ยก็ใช้ตะหลิวยียีและผัดให้เครื่องพริกแกงส่งกลิ่นหอม ต่อมาก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า ค่อยผัดค่อยคนให้ทั่ว ให้เครื่องพริกแกงกับไก่เนี่ยเข้ากันดีเลย แล้วก็ค่อยผัดให้ไก่เนี่ยกระจายตัวด้วยนะ แม่อีเจเนี่ยก็เอาน้ำใส่ในครก แล้วล้างพริกให้หมดค่ะ เทลงไปในกระทะกันได้เลย แล้วก็ผัดผัดคนๆให้ไก่เนี่ยเริ่มสุก จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้า แล้วใส่เครื่องในไก่ลงไปกันเลยจ้า จากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆคนนะ ระวังอย่าให้พวงไข่เนี่ยแตกล่ะ รอให้เดือดเนี่ยก็ใส่ตะไคร้ที่เราได้หั่นลงไป และผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดและใบกะเพราลงไปค่ะ ผัดให้ทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟตักเสิร์ฟกันได้เลย พร้อมไปแซ่บไปนัวกันเลยจ้า ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ